เพื่อนๆครับ ผมจะบอกเคล็ดลับอะไรอยู่อย่างหนึ่งในยุควันนี้เนี่ยในวันนี้เลยพรุ่งนี้มาเรือนนี้มามาเรื่องนี้แล้ววันต่อๆไป อนาคตไม่รู้เอาปัจจุบันแล้วกัน มันไม่มีใครรู้ว่าเราไม่เก่งครับ ไม่มีใครรู้ว่าเราอ่ะ มันมัน มันเรียนหรือไม่เรียนมา มันมีแต่ว่าเรารู้อะไร แล้วสิ่งที่เราเล่านะนะครับ รู้อะไรนะสิ่งที่เราเล่านั่นแหละครับ มันมีคนไม่รู้ครับ แต่ถามว่าทำไมมันมาเจอกันได้ เพราะความเป็นโลกหนึ่งใบเท่ากับตัวเราเนี่ยแหละครับ คือ social sanction ชีวิตตัวเราเข้าไปแล้วไฟฟ้าประเด็นมัน sanction ตัวเราไปแล้ว คุณรู้ตัวไหมเนี่ย เรากำลังอยู่ในณวันเวลาตำแหน่งแห่งหนตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ หลายคนน่ะที่ adapt apply ตัวเองเป็นครู เป็นโค้ชเป็นกูรู เป็นเซียน เป็นได้หมดครับ เพราะอะไร เพราะ เหล่านั้น นะครับ พูดถึงทางที่เรียกว่าตรงไปตรงมานะครับ เหล่านั้น เขาจะจำมาหาข้อมูลมาไอ้นู่นไอ้นี่มารู้จริงมาก รู้จริงน้อย รู้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ารู้จริงอะครับ มันมีต้องรู้เรื่องความจริงมีเพียงสิ่งเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่รู้ความจริงมีเพียงสิ่งเดียวอะมันก็รู้จำทั้งหมดแหละครับ รู้จำในเชิงธรรมชาติ รู้จำในเชิงวิทยาศาสตร์ เนี่ยจำมาหมด อ่านมาหมด มีครูบาอาจารย์หมด เขาเล่าว่าหมด ก็ต่อต่อทอทอดกันมา นึกออกไหมครับ อย่าลืมนะว่าก่อนมีตำรา มันไม่มีตำรา ก่อนมีภาษาไม่มีภาษา ก่อนมีโลกมันไม่มีโลก ณ วันนี้ นักวิทยาศาสตร์ หรือนักธรรมศาสตร์ ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้เกินไปกว่าเจ้าชายนะ ว่าอีโลกใบนี้ มันเกิดมาได้อย่างไร ตัวเราเกิดได้อย่างไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเจื้อน มีครู มีกูรู มีครูบันขาลันวันตำแหลนั่นแหละดี เราจะได้เรียนรู้ มันจึงเจอกันโดยที่ใครก็ได้เป็นครู เขารู้สิ่งที่เขารู้แล้วเขาก็พูดสิ่งที่เขารู้ สิ่งที่เขาเข้าใจ และหรือถ้าจะให้ดีที่สุดเจื้อน ให้ดูที่ฟังให้ดีนะครับ หลายคนเจี้ยมองประสบความสำเร็จ ให้ดูคนที่พาทำครับ สำคัญเขาจะสำเร็จ อะไรอ่ะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนคนนั้น อย่าไปเอามาเป็นตัวตั้งของตัวเราว่าเราต้องต้องสำเร็จแบบเขา เพราะความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความพึงพอใจแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน และความสำเร็จที่ดีที่สุด มันจะต้องเกิดจากเรา หรือเราอะทำมันเอง เพราะฉะนั้น Trick and Trip ที่เจียนจะบอกเจื้อนตัวนี้คือ การ Copy ผู้ที่ประสบความสำเร็จในขั้นของการ อธิบายเราโดนไหมเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจคือต้องเข้าใจในขั้นของตีการเข้าจำให้กระจายนะ ถึงจะเข้าจุย พอเข้าจุยเสร็จปุ๊บยังไม่พอยังไม่พอ อย่าเพิ่งลำพอง อย่าเพิ่งกำเหิม อย่าเพิ่งกำแนบ อย่าเพิ่งกำชา อย่าเพิ่งกำชับ เอาไปทำครับ ทำได้เมื่อไหร่ผลลัพธ์จะเป็นคำตอบ และคำตอบไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้าย มันเป็นคำตอบของวิธีการคิด ที่เราไปคิดคิดนั่นคิดนี่คิดซ้ายคิดขวาคิดหน้าคิดหลังคิดมา สามสี่ วันดีที่สุดคือหยุดความคิดในรูปแบบของการกระทำครับเพราะฉะนั้นคิดแล้วต้องทำเลยพอทำเลยเสร็จปุ๊บรู้แล้วว่าสิ่งที่คิดนั้นมันได้ซ้ายกับได้ขวาอย่าไปอย่าไปอย่าไปตีว่ามันต้องสำเร็จสำเร็จสำเร็จอย่าไปดักความคิดหรืออย่าไปสร้างเงื่อนไขและเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราเนี่ยมันไปต่อไม่ได้มันออกซ้ายหรือมันออกขวามันไปข้างหน้าหรือมันถอยหลัง ดีที่สุดคือมันได้รู้จากการที่เราทำ มันไม่ใช่รู้จากการที่เราคิด รู้จากวิธีคิดรู้จากวิธีการคิดนี่นะครับมันจะต้องในระดับของมนุษย์ meta human น้องๆ meta human ณวันนี้มันมีฮิวเอ่อเอ่อเอ่อ pure energy human meta เนี่ยสู้ human energy ไม่ได้ energy ต้องเป็น pure ด้วย อี meta มันยังเป็น energy อยู่เมื่อเป็น energy อยู่มันไม่สามารถที่จะทะลุกลางปล้องได้หรอกควอนตัมมีรูโอเคนะครับประมาณนี้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปติดมันทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ช่วยไหมมาดิเคสงงไหมเนี่ยเจนก็งง แต่เจนเล่าได้แล้วกัน เจนก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับสวัสดีครับมาดิเคสสรุปนะเจือนเมื่อกี้นี้สรุปนะสรุปสรุปว่าไม่มีใครรู้ครับว่าเราเป็นหรือไม่เป็นอะไรไม่มีใครรู้ไม่ต้องไปเกรงใจไม่ต้องไปกลัวใจไม่ต้องไปอะไรกับใครเพราะเราพูดแต่เรื่องที่เรารู้พูดแต่เรื่องที่เราเข้าใจ แล้วเราก็พาคนทำเพราะฉะนั้นน่ะเราจะเห็นมากหน้าหลายตาที่วันนี้เดี๋ยวคนข้างๆเราเป็นครูอีกคนข้างหน้าเราเป็นอาจารย์เป็นนู่นเป็นนี่ เทิร์นเลยครับยกขึ้นไปเลยครับว่าใช่ถ้า ถ้าพาเราให้คิดต่อได้ไปต่อได้ในจุดที่เราติดตันทางความนึกคิด ถ้าถ้าทำให้เราต่องานได้ในจุดที่เราตีบตันทางด้านการกระทำเวลาเราต่อยอดแล้วมันตันตรงนั้นแหละยกไปเลยครับว่านั่นแหละคือผู้นำเรา เพราะคือผู้นำเราเราคือผู้ตามวันหนึ่งแอลมี่วารอนบอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเมื่อเราเป็นผู้ตามที่ดีได้วันหน้าเราก็จะนำที่ดีได้เองไปลุยปะโถ ครับเพื่อนเชื่อน Trick and Trip ที่เจนจะนำเสนอคือว่า ความน่าสนใจในการทำคลิป หนึ่ง หนึ่งสองสามอันนี้ข้อที่แปดที่เก้าที่สิบละคือ คิดมันนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร <laughs> ก็เลยซื่อไปเรื่อย วิธีการเปลี่ยน location พูดหนึ่งประโยคจบหนึ่ง cut หนึ่งคอร์สหนึ่งประเด็นหนึ่งเรื่องเปลี่ยน location อันดับที่สอง move ครับพูดไปด้วยทำไปด้วยไปด้วยด้วยกันนี่คือ move ครับ อันที่สามเสยจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน อันที่สี่เขาเรียกว่าฮอช็อตเนี่ยครับฮอช็อตเดินไปเรื่อยพูดไปด้วย หรือจะอยู่กับที่เพียงแค่นี้คุณก็สามารถมีคลิปที่น่าสนใจและหลากหลายในการมองฉากหลังและ background ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เอาสิ่งรอบตัวมาฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องไปเดือดมาตาตรงเราถามอ้อมโลกใบนี้เหนื่อยชิบหายเลย จะได้ใช่ไหมมาดิเคชรู้แล้วอ่ะก็ไปทำเลยปะโถมัวมานั่งรอ Trick and Trip สำหรับเจียนนะครับทำไมเจียนถึงสามารถผลิตคอนเทนต์ได้ตลอดชั่วจะวินาที มันจะช้าอยู่ตรงที่เอาไปทำประกอบร่างแล้วก็โพสต์นี่แหละ เพราะความนึกคิดอ่ะมันเท่ากับการไปกลับ ถ้ามันอยู่ในย่านมันมีย่านของมันอยู่เจียน ตรงกลางเนี่ยเจียนเรียกว่าครสแต่อีตัวบนเนี่ยเจียนลืมเจียนยังไม่ออกเจียนที่จะโทรไปถามเพื่อนๆยังไม่มีใครตอบเจียนได้ แต่อีตัวล่างเนี่ยครับ ง่ายๆเลยถ้าเป็นประสบการณ์ตรงคือถ้าไม่มีตังค์หรือมีความกังวลนะกังวลเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งมันจะไม่ได้แต่เจียนเนี่ยไม่มีตังค์หรือว่ามีรายได้น้อยหรือว่าไม่มีรายได้ เจียนคือก็เลยบอกว่าไอ้ที่กังวลมันเรื่องอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของคุณ ข้างบนเนี่ยเจียนยังนึกไม่ออกเดี๋ยวเจียนจะมาไล่ไฟทีแต่ทำไมเจียนถึงทำได้หรือคิดได้ไม่ใช่ทำได้ คิดได้ก่อน และทำเป็นคอนเทนต์ได้ เอามาเรียง เรียงเป็นหนึ่งสองสามสมัยก่อนน่ะเจียน คิดรายได้ที่เป็นคอนเทนต์เจียนก็เล่าแต่ว่าเจียนถูกน้องที่เป็นนายธนาคารเนี่ยนะครับมาสอนว่าเฮ้ยมันไม่ได้ มันต้องวางเรื่องหนึ่งสองสามมีต้นกลางปลายเหมือนเราเขียนเรียงความเนี่ยครับเวลาทำคลิปให้เป็นอย่างนี้ เอาปัญหาที่จะช่วยผู้คนเนี่ยขึ้นมาก่อน ปัญหานี้ก็คือว่า รู้หรือไม่ คอนเทนต์คิดมันยากนัก มันไม่ออกมา มันมาทำง่ายได้ยังไง ไปดูกันเลยครับนั่นนะเห็นไหมก็ง่ายๆครับ นี่มาเข้าเนื้อหาตรงกลาง ก็คือ เราจะต้องอยู่ใน สภาวะของอารมณ์ที่ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไข และไม่ถูกกดทับ เนี่ยพูดภาษาเนี่ยพูดพูดโคตรง่ายเลย เพราะฉะนั้นอยู่ในย่านความถี่ของตรงนี้ไว้ความความถี่อย่างเงี้ย frequency band เนี่ยนะครับตรงนี้เจียนเรียกว่าครส ครสสังคังเนี่ยนะครับครสสังคัง เกายังไงก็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 คันนะครับ ยิ่งเกายิ่งคันก็คือยิ่งเนี่ยครับอยู่ในย่านนี้นะครับ มันจะงอกออกมาเป็นตัวคอนเทนต์เจียนเลย เพราะฉะนั้น จงอยู่ในระดับของครส ครสนี้ถ้าตีความอยู่ในระดับของความรู้สึกที่ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไข และ และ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 อะไรครับ ไม่มีความกังวลใจที่เป็นภายใต้ เช่นเดียวกัน เดี๋ยววันหน้าเจนจะมาเล่าให้มันกระชับง่ายสั้นกว่านี้ ก็รักษาอารมณ์ อันสุนทรียะ อันสุนทรียะ หยิบจับสิ่งใด จุดหนึ่งที่มันจะบอกให้รู้ทันทีเลยว่าคอนเทนต์มาแน่ คือมันจะปิ๊งวับแทงเสียออกมา จงเคารพความรู้สึกที่มาจากปิ๊งวับหรือ warp drive หรือมาออกมาจากหลุมดำให้ได้ มันจะเหมือนหนึ่งตาน้ำผุดออกมาจากในเพดานบินนะครับ มันจะหลุดออกมาไอ้นั่นแหละที่มันอ๋อเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยวะวะวิในขณะที่เรากำลังโฟกัสอะไรอย่างหนึ่งหรือในขณะที่เรากำลังครุ่นคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับคิดจนสุดความคิดแอลมี่วารอนบอกว่ามันจะผุดบางอย่างมาเป็นดวงตาที่สามไอ้ดวงตาที่สามเนี่ยนะครับรีบเอามันมาทำ จะทำด้วยอะไรก็ตามที ก็ทำมันไปแต่ถ้ามันทำไม่ได้ให้ออกไปเดินตากแดดให้เหงื่อมันแตกมันจะเปลี่ยนจากที่ ออกมาแล้วไม่ได้ทำนั่นแหละครับไม่เป็นโทษกับร่างกายตรงนี้เจนเรียกว่าฝิ่นมนุษย์เพราะฉะนั้นลองไปทำดูนะครับฟังไม่เข้าใจตรงไหนก็เอามาถามกัน Trick and Trick สำหรับการทำคอนเทนต์ตรงนี้สรุปก็คือ ให้รักษาระดับความสุนทรียภาพสุนทรียศาสตร์พูดแล้วมันง่ายเนาะเฮ้ยแต่มันมีอยู่จริงไปยืนตากแดดแล้วทูจะรู้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องเปลี่ยนความต้องตามเราเพราะไม่ได้จะทำอะไร เหนื่อยไงก็เลยอ่อนเสียงลงหน่อย